วิธี backup ไฟล์ของเครื่อง CNC นะครับ เริ่มแรกก็เปิดเครื่องเสร็จแล้วกดไปที่ POS ทีหนึ่ง แล้วก็ตรงลูกศรนะครับ ไม่ซ้ายก็ขวานี่แหละ เลือกคำว่า maintain นะครับ F5 แล้วก็ลูกศรอีกทีหนึ่งไปทางขวา แล้วกด backup system เสร็จปุ๊บคุณใส่ USB เข้าไป แล้วก็กด next แล้วมันจะถามว่า location ที่ USB เลยไหม คุณก็โอเค next อีกทีหนึ่ง แล้วก็โอเค ทีนี้เครื่องมันก็จะโหลด backup ไฟล์เครื่องนะ รอมันโหลดเสร็จแป๊บหนึ่ง ไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ zip นะครับ พอได้ไฟล์นี้เสร็จไฟล์มันจะไปอยู่ใน USB คุณก็ส่งไฟล์มาที่อีเมลของ DMAT แล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งไปที่ โรงงานให้เขาอัปเดตเวอร์ชันเครื่องให้ครับ เท่านี้เอง เดี๋ยวตอนนี้รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ต้องให้มันขึ้นว่า complete successful อย่างนี้นะครับ อันนี้คือสำเร็จ ถ้าเกิดว่า มันไม่ขึ้นอย่างนี้ลองปิดเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็ทำขั้นตอนเดิม โอเคครับ